ข้อสอบแนว TGAT ตรรกะยังไม่จุใจเลย ได้เลย เดี๋ยววันนี้เจอกันเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยดีกว่า วายุ อัคคี วาลี ปัตตภียืนเรียงเป็นแถวตอนเดียวกัน เงื่อนไขบอกว่า ปัตตภีเดินหน้าหนึ่งก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับวาลี เงื่อนไขที่สองบอกว่าวายุเดินถอยหลังสามก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับวาลีเช่นกัน เงื่อนไขที่สามบอกว่าปัตตภีเดินหน้าสามก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับอัคคี โจทย์ถามว่าจงหาว่าวายุและอัคคีอยู่ห่างกันกี่ก้าวข้อต่อมานะคะ รูปภาพสี่เหลี่ยมห้ารูปทับซ้อนกัน โดยโจทย์ถามว่าจงหาจำนวนที่หายไป ข้อต่อไปจงหาไพ่ที่หายไป ไพ่มีทั้งหมดเก้าใบ แต่ละใบจะมีสัญลักษณ์และตัวเลข โดยไพ่จำนวนที่เก้าจะหายไป เขาต้องการถามไพ่ที่หายไปนะคะ
อีกหนึ่งข้อจากรูปจะได้ผลลัพธ์ตามข้อใด ทุกคนลองสังเกตสิคะว่ารูปภาพนี้เท่ากับตัวเลขอะไร โดยช้อยมีอยู่ว่า สิบ แปด หก สี่ และ สอง ทุกคนคิดออกกันไหมเอ่ย
กลับมาเจอกันอีกแล้ว ครั้งก่อนน้องๆบอกว่าข้อสอบแนว TGAT ตรรกะยังไม่จุใจเลย อยากให้พี่เอามาให้อีกได้เลย เดี๋ยววันนี้เจอกัน สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูนู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง เดี๋ยววันนี้มาเจอแนวข้อสอบ TGAT ตรรกะกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆอยู่กับโค้ชพี่หนูนานะคะ กับรายการนี่โค้ชเอง รายการที่จะมาตอบสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของช่อง U Passion Group กันด้วยนะ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยดีกว่า เอาง่ายๆก่อนเนาะ โจทย์มีอยู่ว่าวายุ อัคคี วาลี ปัตตภี ยืนเรียงเป็นแถวตอนเดียวกัน เงื่อนไขบอกว่า ปัตตภีเดินหน้าหนึ่งก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับวาลี เงื่อนไขที่สองบอกว่าวายุเดินถอยหลังสามก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับวาลีเช่นกัน เงื่อนไขที่สามบอกว่าปัตตภีเดินหน้าสามก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับอัคคี โจทย์ถามว่าจงหาว่าวายุและอัคคีอยู่ห่างกันกี่ก้าวอ่ะทุกคนลองไปคิดกันก่อนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะ ข้อนี้เนาะเราต้องใช้การวาดภาพหรือว่าลำดับเพื่อดูว่าแต่ละคนอยู่ตำแหน่งไหนกัน เงื่อนไขแรกเลยปัตตภีเดินหน้าหนึ่งก้าวจะอยู่ที่เดียวกับวาลี แปลว่าวาลีต้องอยู่หน้าปัตตภีเงื่อนไขที่สองนะคะ วายุเดินถอยหลังสามก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับวาลีเช่นกัน แปลว่าวายุเนี่ยอยู่หน้าวาลีหลายก้าวเหมือนกันนะ อันต่อไปปัตตภีเดินหน้าสามก้าวจะไปอยู่ที่เดียวกับอัคคี เราจะรู้ว่าอัคคีอยู่ข้างหลังวายุนั่นเอง โจทย์ถามว่าวายุและอัคคีอยู่ห่างกันกี่ก้าว เราก็จะตอบได้ทันทีเลยว่าหนึ่งก้าวถูกต้องเก่งมากเลย ข้อต่อมานะคะขอยากกว่าเดิมหน่อยเมื่อกี้นี้มันง่ายไปใช่ไหมอ่ะมาดูข้อนี้กันข้อนี้เป็นการดูรูปภาพนะคะรูปภาพสี่เหลี่ยมห้ารูปทับซ้อนกันโดยโจทย์ถามว่าจงหาจำนวนที่หายไปทุกคนลองสังเกตนะคะว่าแต่ละมุมของรูปสี่เหลี่ยมจะมีตัวเลขอยู่ดังนั้นเราลองหาความสัมพันธ์ของตัวเลขดู เป็นยังไงกันบ้างคะคิดออกกันไหมเอ่ยถ้าใครคิดไม่ออกมาฟังพี่เฉลยได้เลยอ่าทุกคนคะลองสังเกตดูนะคะว่าส่วนที่สี่เหลี่ยมทับซ้อนกันจะมีค่ามากเลยดังนั้นเราต้องหาความสัมพันธ์ของมุมที่เหลือตัวเลขของแต่ละมุมเช่นรูปแรกจะเป็นหนึ่ง สาม และสี่นะคะเราก็จะนำตัวเลขของแต่ละมุมเนี่ยมากำลังสองแล้วบวกกันก็จะได้ตัวเลขของที่ทับซ้อนอ่ะมาดูตัวอย่างกันรูปแรกก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองก็จะได้หนึ่งบวกเก้าบวกสิบหกก็จะได้ยี่สิบหกตามตัวเลขมุมที่ทับซ้อนนะคะแปลว่าความสัมพันธ์นี้ใช้ได้เราลองไปทดสอบกับรูปสี่เหลี่ยมอื่นกันดูอ่ะรูปสี่เหลี่ยมต่อไปก็จะเป็นห้ากำลังสองบวกสองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกกันก็จะได้ยี่สิบห้าบวกสี่บวกหนึ่งก็จะได้สามสิบค่ะอ้าวรูปที่สองก็ผ่านไปดูรูปที่สามกันสามกำลังสองบวกหกกำลังสองบวกสองกำลังสองก็จะได้เก้าบวกสามสิบหกบวกสี่บวกกันก็จะได้สี่สิบเก้าอ้าวก็ถูกเหมือนกันแปลว่าความสัมพันธ์ที่เราคิดมาถูกต้องดังนั้นเราไปหาคำตอบที่เราต้องการได้เลยก็จะเป็นเจ็ดกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองก็จะได้สี่สิบเก้าบวกสี่บวกหนึ่งได้ทั้งหมดห้าสิบสี่ค่ะแปลว่าคำตอบข้อนี้คือห้าสิบสี่นะคะ ข้อต่อไปโจทย์ถามว่าจงหาไพ่ที่หายไปโดยกำหนดเงื่อนไขตามนี้โจทย์มา อ่ะทุกคนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าไพ่มีทั้งหมดเก้าใบแต่ละใบจะมีสัญลักษณ์และตัวเลขโดยไพ่จำนวนที่เก้าจะหายไปเขาต้องการถามไพ่ที่หายไปนะคะทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่าแต่ละใบมีความสัมพันธ์กันยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครทำข้อสอบได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครยังทำข้อสอบไม่ได้ไม่เป็นไร มาฟังพี่เฉลยกันนะคะ อ่ะทุกคนคะไพ่จะมีทั้งตัวเลขแล้วสัญลักษณ์นะ ทีนี้พี่จะบอกก่อนว่าข้อนี้เรามองแบบนี้นะคะว่าตัวเลขของไพ่ A จะเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามค่าตัวเลขของไพ่เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแจ็คจะเท่ากับ สิบเอ็ด ควีนเท่ากับ สิบสอง นะคะ แล้วคิงเท่ากับ สิบสาม นะคะ เราไปดูความสัมพันธ์ของรูปภาพกันเลยดีกว่า อย่างรูปแรกจะเป็น สี่ กับ เก้า นะคะ ก็จะได้คิง ความสัมพันธ์คือ สี่ บวก เก้า เท่ากับ สิบสาม คิงก็คือเท่ากับ สิบสาม อ่า แปลว่าความสัมพันธ์นี้ใช้ได้ ไปดูแถวที่สองค่ะ แถวที่สองจะเป็น สิบเอ็ด ทำไมถึงเป็น สิบเอ็ด เพราะว่าแจ็คเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง หรือควีนนั่นเอง แถวที่สามก็จะเป็น ห้า บวก สอง เท่ากับ เจ็ด แปลว่ารูปที่หายไปจะมีไพ่ค่าเท่ากับ เจ็ด นะคะ ทีนี้เราไปดูสัญลักษณ์กันเลยดีกว่า สัญลักษณ์ของแถวแรกสังเกตได้คือโพแดงกับดอกจิกก็จะได้โพแดง แปลว่ารูปทางขวาสุดกับรูปทางซ้ายสุดจะมีสัญลักษณ์เหมือนกัน ไปดูแถวที่สองค่ะ รูปทางขวาสุดก็เป็นข้าวหลามตัด รูปทางซ้ายสุดก็เป็นข้าวหลามตัด แปลว่ารูปที่เราต้องการจะมีสัญลักษณ์เดียวกับรูปแรก ซึ่งรูปแรกของแถวที่สามก็จะเป็นโพแดง ดังนั้นรูปที่เราต้องการก็จะเป็นโพแดง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ไพ่ของเราจะเป็นรูปเจ็ดโพแดงนั่นเองค่ะ
อ่ะพี่มีโจทย์แถมให้อีกหนึ่งข้อ เขาบอกว่าจากรูปจะได้ผลลัพธ์ตามข้อใด ทุกคนลองสังเกตสิคะว่ารูปภาพนี้เท่ากับตัวเลขอะไร โดยช้อยมีอยู่ว่า สิบ แปด หก สี่ และ สอง ทุกคนคิดออกกันไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ยากใช่ไหมคะ มันคือการสะท้อนของตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ คือ F O U R โฟร์ C ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่ นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ จุใจกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครอยากให้พี่นำแนวข้อสอบ TGAT ตรรกะมาให้ดูอีก หรืออยากให้นำแนวข้อสอบอื่นๆมาเล่าให้ฟังแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้ล่างนี้ได้เลยนะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกริ๊งของช่อง U Passion Group กันไว้ด้วยนะคะ สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อน โน่นก็ครู นู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง โค้ชพี่หนูนาขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย